ที่สำคัญกล้วยมันจะเป็นในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ชะลอวัยค่ะทุกคน มันมีกรดอะมิโนทริปโตเฟน เขาเรียกว่าเป็นช่วยในเรื่องของทานแล้วรู้สึกผ่อนคลาย ทานแล้วช่วยลดอาการหงุดหงิด อันนี้จริงนะ คือถ้าวันไหน Kru~noo ไม่ได้ทานกล้วยมีความรู้สึกว่ามัน <tsk> มันเหมือนหายอะไรไปอย่างหนึ่งอะ แล้วก็กล้วยมันมีแมกนีเซียมสูงที่ทำให้ใจเบิกบาน ทำไมคนแก่ต้องกินกล้วย อย่างที่ Kru~noo เคยเล่าว่าสมัยที่ Kru~noo แบบมี มีน้องเล็กๆตั้งครรภ์เนาะ แล้ว Kru~noo แพ้อาหารอย่างมาก หมอแนะนำให้เป็นไงคะ ให้เรากินกล้วย เพราะมันมีธาตุอาหารสูง อ่ะ เดี๋ยววันนี้ Kru~noo ก็จะมาบอกว่ากล้วยที่ เอ่อ เราเอาไปอบหม้ออบลมร้อนแบบเนี้ยนะคะ มันจะดีต่อร่างกายยังไง แล้วก็มีประโยชน์ยังไง อ่ะ กล้วยปิ้งนะ หรือกล้วยอบเนี่ย เป็น เป็นกล้วยที่แบบเขาเรียกว่าเหมาะแก่การที่จะช่วยปริมาณ เพิ่มปริมาณน้ำตาลโอลิโกแซคคาไรด์ ซึ่งเป็นสารอาหารของแบคทีเรียชนิดดี ที่เขาจะไปทำงานกับลำไส้ มันทำให้รอบๆของลำไส้ของเราเนี่ยส่งผลในเรื่องของการป้องกันท้องผูก อ่า ใครที่ระบบย่อยไม่ดีให้แนะนำให้กินกล้วยปิ้งนะ กล้วยปิ้งมันจะช่วยเรื่องของการท้องผูกข้อแรกนะ ข้อที่สองก็คือช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย อ่า คือร้อยละเจ็ดสิบของภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยมันอยู่ที่ลำไส้เนาะ เมื่อสภาพแวดล้อมลำไส้ไม่ดีเนี่ย มันกล้วยที่แบบเป็นกล้วยปิ้งกล้วยย่างของเราเนี่ยมันจะช่วยเป็นไงคะ เอ่อ มันจะช่วยให้ร่างกายเราอบอุ่นมากขึ้น แล้วก็มันจะส่งผลให้เป็นการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะ ข้อที่สองนะคะ ส่วนข้อที่สามมีผลในเรื่องของการลดน้ำหนัก อ่า กล้วยเนี่ย กล้วยปิ้งเนี่ย เขาบอกว่าถ้าสภาพ สภาพแวดล้อมเราไม่ดีเนี่ย มันก็จะเกิดเป็นไงคะ มีแก๊สสะสมข้างในสูง แล้วส่งผลให้การเผาผลาญพลังงานนะ ของร่างกายอ่ะ มันทำให้เราอ้วนง่าย ว้าว เออ ดังนั้นใครอยากลดน้ำหนักแนะนำให้ทานกล้วยปลิ้ง กล้วยอบนะ มันจะมีน้ำตาลโอลิโกแซคคาไรด์อย่างที่ Kru~noo บอกในต้น แล้วมันจะช่วยปรับสภาพลำไส้อะของเรา มันทำให้เราเผาผลาญดี และเป็นวิธีที่จะลดน้ำหนักที่ดีจากข้างในของเรา มันช่วยย่อย อ่า นะคะ แล้วก็ เอ่อ ในเรื่องของกล้วยเนี่ย มันจะมีวิธีก็คือ Kru~noo จะเลือกกล้วยที่แบบ ที่แบบเขาเรียกว่าห่ามๆเนาะ อย่างที่บอกว่ามันจะมีประโยชน์กับร่างกายมาก สวัสดีค่ะคุณแพรวา สุขประเสริฐ สวัสดีค่ะ ชมจากจังหวัดไหน อำเภออะไร ช่วยคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ มาพูดคุยกันค่ะ ชอบออกกำลังกายไหม ชอบทานกล้วยไหมคะ อ่า อันนี้คือประโยชน์เนาะ แล้วสำหรับที่ใครหลายคนก็ถามว่า เอ๊ะ แล้วกล้วยหนึ่งผลเนี่ย มันให้ มันให้อะไรกับเราบ้างเนาะ เดี๋ยว Kru~noo ขอตัดนี้ก่อน เราก็ชอบทานกล้วยมากๆทุกคน กล้วยเราก็ปลูกในสวนนะ Kru~noo ปลูกกล้วยไว้นี่ กล้วยหนึ่งผลนะ ให้พลังงานเพียงแค่ แปดสิบหก แคลอรี่ แต่มันมีเส้นใยอาหารที่สูงมาก มีคุณค่าต่อร่างกาย มีวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง มีไนอาซีน คำไนอาซีนเนี่ยก็คือวิตามิน บี สาม นั่นเองนะคะ แล้วก็มีวิตามิน บี หก อ่า แล้วก็เป็นไงคะ มันจะช่วยในเรื่องของกรดโฟลิกด้วยค่ะ เพราะในกรดโฟลิกเนี่ย มันจะช่วยเขาเรียกว่าเสริมการเผาผลาญพลังงานในร่างกายและ และเป็นไงคะ และช่วยให้สุขภาพผิว ผิวเนาะ จริงๆผิวเราไม่จำเป็นต้องขาวนะคะทุกคน ขอแย้ง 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 <laughs> เราเป็นคนผิวดำก็ได้ ผิวสองสี Kru~noo เป็นคนผิวสองสีเนาะ เป็นลูก เป็นลูก เป็นลูกน้ำเค็ม ก็จะเป็นผิวอย่างเงี้ยค่ะ ผิวออกเหลืองๆ ไม่ได้เป็นคนผิวขาวมากนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญในร่างกาย มันจะเขาเรียกว่าดันเซลล์ผิวอะ อ่า ขับเซลล์ผิวข้างในของเราให้ดูสว่างนะ เพราะว่าถ้าระบบย่อยของเราดีบางคนนะ สองสาม วันยังไม่ ยังเขาเรียกว่ายังไม่ ยังไม่อึเลยเนาะ ยังไม่ ยังไม่ขับถ่าย ใช้คำนี้ดีกว่า แต่ถ้าเราขับถ่าย เราถ่ายดีอะไรดี ระบบร่างกายของเราก็จะย่อยดีนะคะ เขาเรียกว่าอันเนี้ยมันเป็นการมีเส้นใย มันทำให้ผิว ผม เล็บของเราดี อ่า มันให้ผิว